เชิญคนไข้คิวถัดไปได้เลยนะครับ
หมอ
ครับ
สวัสดีครับ ไหว้หมอสิลูก
สวัสดีครับ โอเค โอเค คนไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องขนุนนะครับ
ครับอ่าวันนี้เป็นอะไรมาครับ
คือน้องเนี่ยปวดศอกข้างขวามาตั้งแต่หนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับ น้องไปเล่นบอลมา
ครับ
แล้วก็กระแทก แล้วก็เอาไหล่เนี่ยลง แล้วครั้งก่อนเนี่ยก็มาที่โรงพยาบาลนี้แล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็หมออะบอกว่าเป็นเส้นเอ็นอักเสบ ให้ยาไปกิน แต่มันไม่หายอะครับหมอ มันก็ยังบวมขึ้นอยู่เนี่ย หมอลองดูสิเนี่ย
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวหมอดูให้นะ โอเค อ่าจากการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวหมอคิดว่าจะส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ข้อศอกซ้ำอีกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อประเมินว่ามีกระดูกหักไหมนะครับ โอเค คนไข้มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมก่อนไหมครับ
ส่งฟิล์มเอ็กซเรย์เหรอเพื่อดูกระดูกหักครั้งที่แล้วก็ส่งไปแล้วนี่
ครับ
ก็หมอก็บอกว่าไม่ได้หัก แล้วครั้งจะส่งอีกเหรอ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวประเมินซ้ำอีกทีหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เผื่อว่ามีกระดูกหักที่มันเพิ่มเติมนะครับ
ไม่เป็นไรนะลูก ไปเอ็กซเรย์กันอีกรอบนึง
ครับ เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ
ได้หมอ
ครับ โอเค เดี๋ยวดูฟิล์มคนไข้เมื่อกี้หน่อยสิ อืม เออ มีกระดูกหักจริงด้วยอ่ะ อืม กระดูกหัก แล้วก็ไหนลองดูฟิล์มรอบที่แล้ว ฟิล์มรอบที่แล้ว อืม รอบที่แล้วก็มีกระดูกหักจริงด้วย โอเค งั้น เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปรึกษาอาจารย์ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตครับอาจารย์
ครับเข้ามาเลยครับ
ขออนุญาต consult หน่อยครับ ครับ อ่าเป็นเคสชายไทยอายุ ห้า ปีนะครับ เจ็บข้อศอกขวามาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็คืออ่าหนึ่งสัปดาห์ก่อนมาโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ตอนนั้นหมอวินิจฉัยว่าเป็น elbow sprain นะครับ แต่ว่าผมลองย้อนดูฟิล์มแล้วเนี่ยก็มีก็มีอ่า fracture อยู่นะครับ แล้วก็มาฟิล์มรอบนี้เนี่ยก็คือเป็นอ่าฟิล์มเห็นเป็น displace อ่า displace supracondylar humeral fracture นะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อแจ้งแจ้งผู้ป่วยยังไงดีครับอาจารย์
ผมขอดูฟิล์มเอ็กซเรย์แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
เออครั้งนี้มัน displace นะ แต่ว่านี่หมอเห็นไหมว่ามันมี fracture line ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว อันนี้หมอต้องไปอธิบายคนไข้นะ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยหมอขอโทษคนไข้ก่อนนะ แล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจ แล้วก็บอกว่าเอ่อให้เขานอนโรงพยาบาลวันนี้เลยนะ แล้วก็หาคิวผ่าตัดคิวเร็วให้เขา ส่วนเรื่องความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยกับทางเอ่อทีมของโรงพยาบาลนะ
ได้ครับอาจารย์
หมอจัดการคุยกับคนไข้ให้เรียบร้อย อธิบายให้คนไข้เข้าใจนะ
ได้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
หมอครั้งนี้ลูกผมเป็นไงบ้างอะ
เอ่อจากที่หมอดูดูฟิล์มเอ็กซเรย์ครั้งนี้นะครับก็พบว่ามันมีกระดูกหักเกิดขึ้นนะครับที่ข้อศอกด้านขวานะครับ
กระดูกหัก
ใช่ครับ
กระดูกหักเนี่ยนะครั้งที่แล้วก็มาโรงพยาบาลเนี่ยอาทิตย์ก่อนน่ะหมอคนนั้นบอกเป็นเส้นเอ็นอักเสบเองไม่เห็นบอกกระดูกหักอะไรเลยแล้วหมอมั่นใจได้ไง
เอ่อ ก็คือก็คือเอ่อหมอลองดูฟิดูฟิล์มเอ็กซเรย์ครั้งที่แล้วนะครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็มีกระดูกแบบมันมีรอยกระดูกหักเกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหมอก็ต้องขอโทษขอโทษจริงๆนะครับขอขอโทษถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ
งั้นแสดงว่าหมอครั้งที่แล้วหมอคนก่อนนั้นก็วินิจฉัยผิดพลาดเหรอ
เอ่อมีการวินิจฉัยผิดพลาดเกิดขึ้นจริงๆครับซึ่งอันนี้หมอหมอก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าอ่าครั้งครั้งที่แล้วที่คนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงทำทำไมหมอคนนั้นถึงวินิจฉัยผิดครับอันนี้หมอต้องอ่าขอโทษถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
แล้วครั้งนี้หมอจะรู้ได้ไงอ่ะว่าลูกผมอ่ะเป็นกระดูกหักจริงลูกผมก็หกขวบเองนะอนาคตเขาตั้งไกลแล้วเขาพิการขึ้นมาจะทำยังไงอายุแค่แค่หกขวบเองแล้วหมอมั่นใจได้ยังไงว่ามันหักจริงอ่ะ
เอ่อเดี๋ยวอันนี้คุณคุณพ่อใจเย็นๆก่อนนะครับก็สำหรับการวินิจฉัยนะครับก็ตอนตอนนี้มีอ่ามีการยืนยันการวินิจฉัยโดยหมอหลายท่านแล้วนะครับแล้วก็ได้ให้อาจารย์แพทย์ที่เป็นอาจารย์เฉพาะทางนะครับดูดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็อาจารย์ก็ยืนยันว่ามีการมีกระดูกหักเกิดขึ้นจริงๆนะครับก็สำหรับการวินิจฉัยเนี่ยถูกต้องแน่นอนแล้วตอนนี้
มั่นใจแน่นอนนะหมอว่ากระดูกหักจริง
ครับ มั่นใจแน่นอนครับ
ไม่ได้ขึ้นมา
ครับ
แล้วทำยังไงนี่กระดูกหักทำยังไงต่อนี้
อ่าก็คือสำหรับอ่าสำหรับแผนการรักษานะครับก็คือของคนไข้ตอนนี้ต้องต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับเพื่อเข้าไปจัดกระดูกครับใช่
ผ่าตัด ผ่าตัดเด็กหกขวบไม่น่าจะผ่าตัด
เออผมไม่อยากผ่าตัดนะครับ
ใช่ครับ
หมอเห็นไหมน้องเขายังบอกเลยเขาไม่อยากผ่าตัด
เอ่อเอ่อสำหรับอ่าแนวทางการรักษาตอนนี้แบบปรึกษาอาจารย์เฉพาะทางอาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้ต้องต้องผ่าตัดจริงๆครับซึ่งเดี๋ยวจะหาหาคิวผ่าตัดเร็วให้ให้เลยครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คนไข้เนี้ยอ่านอนนอนโรงพยาบาลวันนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะหาคิวผ่าตัดให้เร็วที่สุดให้เลยครับ
นอนโรงพยาบาลวันนี้แล้วก็ต้องผ่าตัดทันที
ใช่ครับ
มันเร่งด่วนขนาดนั้นแล้วบ้านเราก็อยู่ตั้งไกลเดินทางมาก็ตั้งนานเงินก็ไม่ค่อยจะมี เฮ้ยไม่เป็นไรนะลูก
คนไข้ใจเย็นๆกันนะครับ
อื
แล้วการผ่าตัดเนี้ยเราก็ต้องจ่ายเงินเองอีกใช่ไหมแล้วหมอจะรับผิดชอบอะไรบ้างอะหมอคอนก่อนที่เราวินิจฉัยผิดอะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวการผ่าเดี๋ยวการผ่าตัดครั้งนี้นะครับก็อ่าเดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวอ่าจะเป็นไปตามไปตามสิทธิ์เป็นไปตามสิทธิ์นะครับก็คือไม่ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรนะครับแล้วก็อ่าตอนนี้ก็คือมีการประสานไปที่หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเรื่องอ่าเวลามีการผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเนี่ยจะรับผิดชอบแล้วก็ดูแลดูแลคนไข้อย่างเต็มที่เลยนะครับโอเค
ไม่เป็นไรนะลูกอย่างน้อยหมอเขาจะมีความรับผิดชอบถึงมันจะไม่มากก็ตาม
แต่ผมไม่อยากผ่าตัดอะครับ
เฮ้ยเท่าอย่างที่เขาบอกมาหมอบอกมายังไงน้องก็ต้องผ่าตัดมันไม่ทำยังไงดีอะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คิวผ่าตัดเร็วเลยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวโรงพยาบาลเนี้ให้การดูแลเต็มที่เลยนะครับ
ดูแลลูกผมให้ดีๆแล้วกันหมอ
ได้ครับ
เรื่องแค่กระดูกหักแค่เนี้ยหมอเรียนมาตั้งหกปีมันไม่เคยเกิดความผิดพลาดแบบนี้ขึ้นกับคนอื่นอีกอะหมอนึกออกไหม
ครับ
เรื่องแค่กระดูกหักเอง
ได้ครับ
ขอบคุณนะหมอ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชิญอ่าเชิญติดต่อที่โต๊ะพยาบาลด้านหน้าได้เลยนะครับ
นะลูก